เกิดจากความจัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพัฒนาชุมชนเพื่อคนภูเก็ตนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หาดแหลมหลาหมู่ที่สองตำบลปากคอกนะครับเรียกได้ว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์เป็นพื้นที่แห่งการอนุรักษ์ของชาวปากคอกนะฮะวันนี้ผมมีนัดกับท่านพัฒนากรประจำตำบลนะครับท่านบอกว่าอยากให้มาที่นี่ครับเพราะที่นี่มีมากกว่าโครงการอนุรักษ์ดีๆที่หน่วยงานภาครัฐช่วยกันสนับสนุนและส่งเสริมให้กับพี่น้องชาวตำบลปากคอกนะครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับพนักงานประจำตำบลนะครับและก็ผู้นำชุมชนของตำบลปากคอกกันครับท่านผู้ชมครับตามผมมาเลยฮะ สวัสดีครับ นะครับโอ้โหอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับอันดับแรกก็คือต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยครับท่านแรกครับ
ค่ะ ดิฉันชื่อนางกาญจนาศรีระบุตรเป็นพนักงานผู้ประสานงานตำบลปากคลอกและตำบลสาคูค่ะ
นะครับขออนุญาตเรียกว่าพี่แดงนะครับ
ค่ะ
พี่แดงครับช่วยแนะนำสุภาพบุรุษท่านต่อไปให้ผมรู้จักนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ ค่ะ คือนายโชคชัยสืบศักดิ์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองบ้านปากคลอกตำบลปากคลอกค่ะ
โอ้สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
นะครับผู้ใหญ่ ดำรงตำแหน่งนี้มากี่ปีแล้วฮะ
ผมทำตำแหน่งนี้มาประมาณสามปีครับ ซึ่งได้ทำโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
และได้รับและได้รับรางวัลเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และและก็ได้ทำการต่อยอดมาเรื่อยๆ
อ๋อ ครับ
กับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและนี่แหละครับ
อืมแล้วหมู่หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้าน สี่จี ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ เป็นค่ะเป็น
เป็นหมู่บ้าน สี่จีด้วยนะครับ
ค่ะ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ครับสุภาพสตรี ท่านนี้คือใครครับ
เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน
พี่แดง
ผู้นำอชค่ะ
ครับ
ชื่อนางกัลยาสมัครทะเลค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ ทราบข่าวว่าเป็นเอ่อเป็นผู้นำชุมชนดีเด่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ผู้นำอชดีเด่น
ผู้นำอชดีเด่น
ค่ะ
นะครับทำอย่างไรจึงได้เป็นผู้นำอชดีเด่นครับ
ก็เข้าร่วมกิจกรรมกับทุกหน่วยงานใน
ทุกหน่วยงานเลยนะครับ
ในตำบลนะคะ
นะครับและในส่วนของ หมู่ที่สองเองเนี่ยนะครับในส่วนของพี่เนี่ย ช่วยผลักดันเรื่องอะไรยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ ทุกเรื่องที่ผู้นำอชต้องทำนะคะ ที่เด่นๆก็คือกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลปากคลอกค่ะ
ที่ต้องทำ อ๋อ เหรอฮะนะครับแล้วทราบว่าวันนี้ทางพี่แดงเตรียมเอ่อเตรียมผลงานชิ้นโบแดงเลยใช่ไหมวันนี้
ค่ะวันวันนี้ได้เตรียมกิจกรรมกลุ่มออมทรัพย์บ้านป่าคลอกซึ่งเป็นซึ่งเป็นกลุ่มออมทรัพย์ที่เก่าแก่ของบ้านป่าคลอกแห่งนี้
นะโอเคงั้นเดี๋ยวเชิญทุกท่านเลยครับนำผมไปเลยครับเชิญครับเชิญครับ
ไปเลย
นะครับตอนนี้เราอยู่ภายในกลุ่มออมทรัพย์ใช่ไหมครับ
ครับกรมทรัพย์ตำบลปากคอกครับ
อืม
บ้านปากคอก
ตรงนี้เราก่อตั้งขึ้นมาอะไรยังไงครับ
นี่เกิดจากการรวมตัวของชาวบ้านของหมู่บ้านหมู่สองตำบลปากคอกครับซึ่งคุณธนิตเป็นประธานครับขอให้คุณธนิต
อืม นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับอยากให้อยากให้คุณพี่เล่าหน่อยฮะว่าเอ่อกลุ่มเราเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะอะไร
อืมกลุ่มผมทับบ้านป่าคอกครับ
ครับ
ตั้งกันเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อืม
ซึ่งเวลานั้นมันก็หมายความว่า ชาวบ้านนี่จะต้องการว่า ทำอย่างไร จะช่วยตัวเองให้มากที่สุด
ครับ
แล้วก็จะตั้ง กลุ่มออมทรัพย์กันขึ้นมา
ครับ
เมื่อก่อนสมาชิกก็มีไม่กี่คนเก็บเงินได้ก็หกพันกว่าบาท
ครับนะครับทราบว่ากลุ่มเราเป็นกลุ่มออมทรัพย์ดีเด่นด้วยเพราะฉะนั้นเราได้รับรางวัลอะไรจากทางจากทางจังหวัดครับพี่ครับ
รางวัลที่ได้รับก็ผมผมถืออยู่
<laughs> ไหนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนิดหนึ่งนะครับสดๆเลยนะครับเอ่อเป็น ทางจังหวัดภูเก็ตนะครับเอ่อขอมอบโล่ประกาศเกียรติคุณนี้เพื่อแสดงว่ากลุ่มออมทรัพย์นะครับเพื่อการผลิตบ้านปากคอกหมู่สองตำบลปากคอกนะครับอำเภอถลางนะครับมีการจัดการตามหลักธรรมาภิบาลนะฮะหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยประเมินผลจากโครงการตรวจสุขภาพกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจังหวัดภูเก็ตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับนะครับโดยลงนามโดยท่านผู้ว่านะครับนายไมตรีอินทุสุดนะครับอันนี้ก็คือความภาคภูมิใจของกลุ่มเรานะฮะ โอเคครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอไปดูนิดหนึ่งนะครับว่าวิธีการกระบวนการเขาทำยังไงบ้างนะครับนะครับคุณพี่มี วันนี้มีลูกค้ามามามาที่ฝ่ายพี่เยอะไหม
มีลูกค้ากู้วันนี้เดือนกรกฎาก็สามสิบรายครับผม
สามสิบราย
ครับ
นะครับเราเปิดทำการตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
อ่าสิบโมงเช้า
สิบโมงเช้า
วันนี้ยอดเงินกู้ก็สองแสนสองหมื่นแปดพันบาทครับ
อ๋อนะครับ
สามสิบราย
สามสิบรายนะครับแล้วสวัสดีครับคุณป้าครับ นะครับคุณป้ามากู้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะกู้ไปทำอะไรกู้ไปทำอะไร
กู้ ของเพื่อนด้วยไม่ใช่ของตัวเองอ่ะ
ของเพื่อนด้วยเอาไปค้าขาย
ค้าค้าขาย
เหรอครับ
เอ่อ
เราขายอะไรอยู่ขายอะไรอยู่ตอนนี้
ขาย ของชำค่ะ
ของชำนะครับดีไหมดอกร้อยละหนึ่งบาทนิดดีไหมฮะ
ที่
นะเวลาเคยเคยมีโอกาสกู้นอกระบบไหม
ไม่เคย
ไม่เคยทราบไหมครับว่ากู้นอกระบบเขาร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละยี่สิบใช่ไหม
ร้อยละยี่สิบ
เออร้อยละยี่สิบนะครับเพราะที่เราไม่รู้เพราะเราไม่เคยกู้
<laughs> ไม่ได้
นะครับแต่กู้อย่างนี้ก็คือเออเรามีสัจจะว่าเราต้องมามาส่งคืนใช่ไหมฮะ
ทุกเดือนอ่ะ
มาส่งคืนทุกเดือนเดือนละเท่าไหร่ครับเดือนละประมาณเท่าไหร่
เดือนละห้าร้อย
ห้าร้อย
ต้นนะ
ครับ
ดอกเท่าไหร่ต้น
ดอก
สมมติว่ากู้ไปแปดพัน
ครับ
กู้แปดพัน
นะครับอ่าสมมติถ้าว่าจ่ายตามปกติคือ
อืม ครับ
เดือนละแปดร้อยแล้วก็ดอกแปดสิบบาท
แปดสิบ
แล้วก็
อืม
ลดลงตามตามต้นนะ
ครับอ๋อก็คือเราหักต้นด้วยนะครับ
สมมติว่าเดือนนี้จ่ายไป
ลดต้นด้วยอืม
แปดร้อยก็เหลือ
ครับ
เจ็ดพันสอง งวดหน้าก็ดอกเบี้ยก็ลดลงก็เหลือเจ็ดสิบสองบาท
อืม อ๋อ
ถ้าว่าจ่ายพันหนึ่งก็เหลือเจ็ดพัน
คือถ้าลดต้นก็คือลดดอกนะครับอ๋อแล้วอย่างนี้ก็ดีเนาะนะครับ
ลดดอก
ต้องเรียนถามท่านประธานกลุ่มครับว่าตอนนี้เงินทุนหมุนเวียนของเราเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าล้านเศษ
ประมาณห้าล้านเศษๆครับ
ห้าล้านเศษๆนะครับเรามีสมาชิกเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งหมดกี่คนครับ
แปดร้อยเจ็ดสิบ
อ่าแปดร้อยเจ็ดสิบคนนะครับก็เรียกได้ว่านะครับเป็นเป็นกลุ่มออมทรัพย์นะครับที่มี
ค่ะ
สมาชิกเยอะนะฮะ
ค่ะ
เยอะมากเยอะมากนะครับนะครับเรียกได้ว่ากลุ่มสัจจานี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของกลุ่มออมทรัพย์ได้เลยนะพี่แดงครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
นะเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆกลุ่มได้ดูด้วยนะ
ค่ะ
มีคนมาดูงานของเราเยอะไหมฮะ
มีค่ะมีประตู
นะฮะ
มีก็มีเยอะครับ
อืม
ตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้นี่
อืม
มาดูแต่เมื่อก่อนนี่
มาดูงานเราเนาะ
กลุ่มที่ผมทำอยู่นี่ก็ไปดูของเพื่อนมาเหมือนกัน
ครับ อ๋อเราไปดูของเขามาก่อน อ่าแล้วตอนนี้คือเขามาดูของเรา
ครับ ก็มารวมตัวกันครับเดี๋ยวนี้ก็มาดูกับเรา
<laughs> เออนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่วันนี้กลุ่มเราเติบโตและเข้มแข็งอย่างนี้
รู้สึกภูมิใจครับที่ชาวที่ชาวบ้านนี่
ภูมิใจเนาะ
ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี
ครับ อืม
ทีนี้ทางกลุ่มนี่นะผมนึกว่าของเราถ้าเสียก็ไม่ถึงสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในสมาชิกนะ
ครับ
มันเสียน้อย
ครับ ก็คือหนี้หนี้หนี้สูญเสียใช่ไหม
นี่นี่เสียนี่ครับ
ไม่เสียน้อยครับ
หนี้เสียหนี้เสีย
ไม่ค่อยมี
ไม่เสียน้อย
เอ็น พี แอล
น้อยน้อย
<laughs> มี เอ็น พี แอล ด้วยนะครับไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าน้อยมากนะครับถือถือว่าน้อยมากก็ถือว่ายังไงกลุ่มเราก็ประสบความสำเร็จนะพี่นะ
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางทางกลุ่มออมทรัพย์นะครับ ตำบลปากคอกมากๆเลยนะครับที่ให้เรามาดูนะครับวิธีการทำงานนะครับแล้วก็มา เห็นนะครับว่ากลุ่มเราเนี่ยนะจริงๆก็ไม่แพ้ธนาคารย่อยๆเลยนะเนี่ยนะครับแล้วพอเงินทุนหมุนเวียนเป็นล้านเนาะนะครับก็ขอให้กลุ่มนะครับประสบความสำเร็จต่อไปนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณทางกลุ่มด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เครื่องแกงแม่เอ้ยมาช่วยซื้อหน่อยเร็ว มีแกงกะทิแกงส้มแกงพริกค่ะ
โอ้โหนะครับสุดยอดเลยสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับโอ้โหนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้คือเครื่องแกงนะครับ
ค่ะ
กลุ่มเราชื่อกลุ่มอะไรครับ
กลุ่มเครื่องแกงตามมือบ้านท่าหลาค่ะ
โอ้โหนะครับอันนี้วันนี้เรามีเครื่องแกงอะไรบ้างเนี่ยนะ
แกงกะทิ แกงส้มและแกงพริกค่ะ
อือหือ
สำหรับแกงไตปลา
อร่อยที่สุดในภูเก็ตไหม
ค่ะ
อะไรครับทำไมถึงอร่อยที่สุดในภูเก็ตครับพี่
เพราะว่าเครื่องแกงที่นี่ไม่ได้บดใช้ตำกับมือค่ะ และไม่ใส่สารกันบูดและไม่ใส่หัวกระชายด้วยค่ะ
อ๋อ ไม่ใส่หัวกระชาย
ค่ะ
อ้าวทำไมครับทำไมถึงไม่ใส่
เพราะว่าคนปักใต้ก็ไม่กินหัวกระชายค่ะ
อื แต่เราใส่อะไรแทนใส่ขมิ้น
ใส่ ถ้าแกงกะทิเราจะใส่หัวข่าแทนค่ะ
ครับ หัวข่าอ๋ออันนี้ใส่หัวข่าเดี๋ยวขออนุญาตดมนิดหนึ่งนะฮะ
จะหัวข่าใส่หัวข่าแล้วจะไปทำปรุงได้หลายอย่าง
อืม
ไปทำผัดเผ็ดคั่วกลิ้งแกงไตปลาเออแกงขนมน้ำยาขนมจีน
อืมหอมฮะอืมอืมหอมหอม
ข้าวผัดเครื่องแกงค่ะ
อ๋อ อืม
ผัดเผ็ดก็ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมฮะอันนี้คือหัวข่าใช่ไหมเออ
หัวอันนี้หัวขมิ้นอันนี้หัวข่าค่ะนี่หัวข่า
อันนี้ขมิ้นอันนี้ขมิ้นนะ อ๋อนี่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 ข่าครับ
ค่ะ
นี่นะฮะหัวข่าแล้วก็อันนี้ขมิ้นนะครับอันนี้คือเอ่อส่วนผสมเนาะ
เครื่อง ส่วนผสมในสามอย่างนี้ค่ะ
นะครับอ่าอันนี้คือข้อข้อดีของเรานะครับอันนี้อันนี้มั่งแกงส้มแกงส้มเป็นไงครับ
นั่นแกงส้มค่ะ แกงส้มไว้แกงส้มปลาถ้า
อืม
ของภูเก็ตเราจะเขาจะเน้นใส่ตะไคร้ใส่พริกไทยนิดหน่อยค่ะ
อื มใส่ตะไคร้นะครับก็คืออันนี้นะอันนี้
ใส่พริก
ตะไคร้แล้วก็พริกไทย
ใส่ พริกไทยนิด
พริกไทยนิดๆนะฮะ
ๆเวลาแกงแกงปลาแบบปลาคาวๆอะไรอย่างนี้มันจะไม่มีกลิ่นจะดับกลิ่นคาวด้วย
อืม อ๋อเพราะว่าภาคใต้เราส่วนใหญ่ก็คือกินพวกปลาทะเลไงฮะปลาทะเลนะครับ
ปลาทะเลปลาไปปลา ไม่มีเกล็ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม นะครับเพราะฉะนั้นแกงส้มปลาเนี่ยนะครับขึ้นชื่อเลยนะครับยิ่งภูเก็ตด้วยเนาะ
ค่ะ จ้า
นะครับอ่ะแล้วอันนี้ครับแกงพริก
แกงพริกสำหรับแกงไต
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมผมยังไม่ดมนี่เลยอขอดมหน่อย นะครับอันนี้แกงแกงส้มนะฮะ อืมหอม หอมแล้วไม่ฉุนนะฮะอืม
ไม่ใช่ตำกับตำกับครกด้วยไม่ไม่ได้
ตำกับครกนะครับไม่ใช่เครื่องบดไม่ใช่เครื่องปั่นนะครับ
ไม่ใช่ค่ะจ้า
ตำจริงๆอันนี้แกงพริกนะฮะ
จ้า
แกงพริกเป็นไงครับ
สำหรับแกงไตปลาแกงพริกหมูพริกไก่แกงคั่วกลิ้งอะไรทั้งนั้นได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
อืมหอมอ่ะ
แกงไตปลานี่ขึ้นชื่อมั่งแกงพริกค่ะ
อืม ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืมต้องซื้อพริกแกงที่นี่เนาะ นะครับแล้วเราขายอะไรยังไงครับอย่างนี้
แกงกะทิกับแกงส้มกิโลละร้อยสิบบาทค่ะ
กิโลละหนึ่งร้อยสิบบาท
ถ้าแกงพริกกิโลละร้อยยี่สิบค่ะเพราะพริกไทยแพงมากตอนนี้
อ๋อ อ๋อสองอย่างนี่ร้อยสิบอันนี้ร้อยร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบ ก็ถือว่าถูกไหมครับผู้ใหญ่อย่างนี้
ถูกเขาบอกเขาประมาเขามาดูงานที่
ครับถ้าถ้าถ้าไปแกงพริกก็จะต้องใส่พริกไทยเยอะไง
อ่าฮะใช่
ใส่ใส่ใส่น้อยกว่า
เขามาดูงานที่นี่ก็บอกว่าเครื่องแกงนี่ถูกสุดๆเลย
ครับ
ถูกที่สุดแล้วเนาะ
เพราะเป็นเครื่องตำมือด้วย
คือนะนะอ่านี่แหละครับก็คือตำมือเสน่ห์ของตำมือคืออะไรทราบไหมพี่แดง
จุด
ก็เป็น
เสน่ห์ของตำมือ
คือเป็นการ
อืม
เป็น
ตำละเอียดกว่าแบบนั้น
เป็นสูตรภูมิปัญญาของชาวบ้านเขาใช้ตำกับมือเขาไม่ได้บดก็ไม่ต้องน้ำไม่ต้องใส่น้ำลงไปเลยเพราะน้ำจะออกมาจากสมุนไพร
ครับ อ๋อ เออ นะครับ
แบบว่าถ้าคน ตำเครื่องไม่ค่อยมีใครเป็นหวัด
อ่า
เป็นโรคอะไรโรควิกุลกุญยานี่เขาไปทางบ้านหนึ่งนี่ไม่มีใครเป็นเลย
ครับ
ไม่เป็นภูมิแพ้ด้วย
อืมก็คือเวลาที่เราตำเนี่ยมันก็ได้อารมานะ
ได้ กลิ่น
อ่ากลิ่นมันก็ระเหยใช่ไหมครับกลิ่นก็ระเหยขึ้นมานะแม่สุดยอดจริงๆนะครับแล้ววันนี้วันนี้มีให้ชิมไหมฮะเนี่ย
ค่ะ ชิมได้เลยค่ะ
มาโอ้ชิมชิมแบบนี้เลยเหรอ
เพราะวันนี้เป็นวันกลุ่มของกลุ่มออมทรัพย์ไม่ได้เวลาได้ทำงาน
ชิมชิมไป อ๋อไม่มีเวลานะครับ
จ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังนะครับวันหลังจะมาลองชิมนะครับเครื่องแกงนะครับ
จ้า อย่ามาลง จ้า
นะที่ทำจากเนี่ยแกงกะทิอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ถ้าไปทำอันนี้ต้องอร่อยแน่เลยนะฮะน้ำยานะ
น้ำยาขนมจีนอร่อยมากจ้า
ขนมจีนน้ำยาเนาะอืม แม่ถ้าไม่เกรงใจนี่กินแล้วเนี่ย <laughs> เกรงใจ <laughs> แล้วเออเรามีตลาดหรือว่าจุดวางขายตรงไหนยังไงครับ
ป้าจะขายอยู่ที่กลุ่มอย่างเดียวป้าไม่ได้ไปวางขายแต่ใครอยากได้จ้าว่าใครอยากได้เครื่องของป้าต้องมาซื้อที่กลุ่มค่ะ
อ๋อขายที่นี่อย่างเดียวเหรอ ต้องมานี่
จ้ากรุงเทพ
แน่
เขาอยากกรุงเทพเดือนกรุงเทพเดือนละห้าสิบโลก็ต้องเอาที่นี่เขาไม่ได้ส่งให้เขาเลยเขาจะมาเอาทุกเดือนเลยห้าสิบกิโลห้าสิบกิโล
นะครับ โอ้โห อืม และ
จากแกงแกงไตปลาเขาทุกเดือนเลย
แล้วเราไม่ส่ง เดลิเวอรี่ ไปให้เขาเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ต้องมาเอง
ต้องมาเองใครอยากกินต้องมา
อยากอยากได้ฝีมือของกลุ่มฉันต้องมาหาฉัน
ต้องมา ต้องมาให้ฉัน
อ่า
เพราะฉัน
เห็นไหมท่านผู้ชมแสดงว่าเขาเรียกสวยเลือกได้อย่างนี้
ฉัน ไปส่งไม่ได้
<laughs> ฝีมือเลือกได้เลยนะครับถ้าอยากจะกินแกงนะครับที่อร่อยนะฮะที่สุดในภูเก็ตใช่ไหม
เคยเคยส่งถึงเมืองนอกด้วย
ไอ้ยะส่งเมืองนอกด้วยเหรอ
จ้ะ
นั่นแน่ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจนะครับที่อยากจะได้พริกแกงนะครับหรือเครื่องแกงที่รสชาติดีที่สุดในภูเก็ต
อ่า
พูดอย่างนี้ได้ไหมดีที่สุดในภูเก็ตไหม
ดีที่สุดค่ะเพราะว่าของเขามันไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่สารการบูด
เอ้ย อ่าแล้ว
เดี๋ยวเก็บถ้าไม่ใส่ตู้เย็นเก็บไว้หนึ่งเดือน
อ๋อเหรอฮะโอ้เก็บได้หนึ่งเดือนเลย
จ้า ถ้าแกงส้มกับแกงกะทิ
นะครับ เอ่อที่เห็นครกอยู่ข้างหน้าคือใช้อันนี้เลยใช่ไหมที่ตาม
ค่ะ จ้าจ้านี้เลย
นะครับอันนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยโอ้โหนี่นะครับนี่ครับการันตีได้ครับครกหินนะครับอ่านะฮะ บ่งบอกได้เลยนะครับว่าตำเองกับมือไหนขอดูความแข็งแข็งแรงหน่อยโอ้โหกล้ามเป็นมัดๆนะท่านผู้ชมนะ <laughs> อย่างนี้แสดงว่านะครับโขกเองตลอดนะครับเรื่องจริงนะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับเครื่องแกงตำมือนะครับบ้านท่าหลาตำบลปากคอกก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับโลละอันนี้นะครับสองอันนี้นะครับโลละหนึ่งร้อยสิบบาท
เรื่องจริงค่ะ ค่ะ
ส่วนอันนี้
ร้อยยี่สิบ
แกงพริกหนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางกลุ่มนะครับที่เปิดโอกาสให้เรามานะครับพิสูจน์นะครับว่า ฝีไม้ลายมือนะครับของสาวๆชาวปากคอก
ปากโลก
ไม่น้อยหน้าใคร
ค่ะ
นะครับใครสนใจก็ต้องลองแวะมาชิม
ค่ะ
นะครับขายที่นี่ที่เดียว
ที่เดียว
ไม่ขายที่อื่น
ไม่ขายที่
อ่านะครับเราสวยเลือกได้นะครับ
ค่ะ
<laughs> โอเคขอบพระคุณมากครับทางกลุ่มครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับของตำบลปากคอกนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับพี่ครับ
ครับผมลุงต่อยจุรุณราชบัณฑ์แกนนำกลุ่มอนุรักษ์บ้านปากคอกครับ
ครับ เรียกลุงต่อยเลยนะฮะ
ครับลุงต่อยครับ
อ่าโอเคนะครับลุงต่อยครับในส่วนของกลุ่มเองเนี่ยนะครับก่อตั้งขึ้นได้ยังไง และสมาชิกกี่คนแล้วตอนนี้
ครับกลุ่มอนุรักษ์บ้านปากคอกของเรานะครับตั้งตั้งแต่พศสอง พันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับทำไมเราต้องตั้งนะครับเกี่ยวกับทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของเรา
อืม ครับ ครับ
ถูกทำลายไปเยอะนะครับ ตอนนั้นชุมชนแทบล้มสลายนะครับ
อ่าฮะ อืม
เราจำเป็นจะต้องฟื้นฟื้นรู้คืนขึ้นมา
ครับ
เพื่อปกป้องไอ้ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ
อืม ครับ
อย่างในอ่าวป่าคอกเรามีหญ้าทะเลเป็นเป็นแหล่งหญ้าสำคัญชนิดหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็หางกลางทางบนบกก็มีป่าเลนนะครับ
ครับ
ที่เป็นที่อยู่อาศัยวางไข่ของพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ
อ่า
อย่างหญ้าทะเลก็เป็นที่เป็นที่อนุบาลสัตว์น้ำนะครับ
ครับ
ปลาจะเข้ามาวางไข่ในแนวหญ้านะครับในแนวป่าพอแนวป่าแตกตัวไว้อ่อนก็ไปอาศัยอยู่ในแนวหญ้า
ครับ ครับ
เพื่อให้ตัวมีความแข็งแรงจึงออกไปแนวปะการังนะครับ
อ๋อ ครับ
มันเป็นระบบลูกโซ่นะครับ
อืม อืม
เพราะป่าเลนหญ้าทะเลและปะการังนี่มันระบบลูกโซ่ปลาจะไปอาศัยโตอยู่ในปะการังแล้วกลับมาวางไข่ในแนวป่าไม้
ก็คือเป็นห่วงครับ อืม อืม ป่า
แล้วมาเติบโตมาปลามาแข็งแกร่งด้วยแนวหญ้าทะเลแล้วก็ไปโตที่สุดอยู่ในแนวปะการังนะครับเนี่ยมันเป็นระบบลูกโซ่
ป่าชายเลนนะฮะอืม หญ้าทะเลนะครับ อืมนะครับ ก็คือเป็นเป็นเป็น
เป็นระบบนิเวศ
ระบบนิเวศที่ที่สมบูรณ์นะครับ
ครับ ที่สมบูรณ์ครับ
ซึ่งขาดแบบเอ่อขาด
สิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ นะที่เราอนุรักษ์ไว้ก็คือไว้ให้รุ่นนี้เลยใช่ไหมฮะ
มารุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนต่อไป
นะรุ่นนี้นะที่นั่งอยู่เนี่ยนะฮะเออ
ครับครับ จะได้ใช้
อืม
ผลประโยชน์ร่วมกันนะครับเราเราใช้ยังไงก็ได้แต่อย่าให้มันหมดนะครับใช้ยังไงให้มันเหลืออยู่
นะครับ อืม ครับ
ใช้ยังไงให้ถึงลูกถึงหลานนะครับเราอย่าใช้แบบกอบโกยเอาผลประโยชน์อย่างเดียวนะครับ
ครับ ครับ
เราต้องดูแลรักษาด้วยครับ
ครับเอาละครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับว่า ทางกลุ่มนะครับ ช่วยกันอนุรักษ์ฟื้นฟูตรงนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้เราอยู่แปลงเพาะนะฮะ
พันก้าไม้
พันก้าไม้
กับ
ของของกลุ่มนะฮะ
ของจุงของกลุ่มครับ
นะครับที่เห็นด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้าบางส่วนด้วยนะครับอันนี้มีต้นอะไรบ้างครับ
นี่มีเจ้าต้นโกงกลางใบเล็กใบใหญ่โกงกลางอ่ะโกงกลางหัวสุ่มมีอยู่
มีกงกลางใบเล็กใบใหญ่ไหน
อ่ะ
อันไหนใบเล็กครับ
อันนี้อย่างอย่างนี้โกงกลางใบเล็กนะครับ
ใบเล็กนะฮะอันนี้ใบเล็ก
ครับ ครับอย่างนี้ก็โกงกลางใบใหญ่
นะครับแล้วแล้วเออ เราเพาะ เพาะไว้นานไหมครับกว่ากว่าเขาจะโตขึ้นมาอย่างนี้
อย่างนี้อย่างต้นนี้นะครับประมาณประมาณห้าเดือนนะครับห้าเดือนครับแต่อย่างนี้แต่อันนู้นก็ประมาณปีกว่าๆครับ
ห้าเดือนนะฮะ อือ อ๋ออย่างงู้นคือปีกว่า
ไอ้นี่เราทดลองใช้โกงกลางนี่มาทำกับน้ำจืด
ก็คือก็คือใช้ฝักของกงกลาง
โกงกลางมาปลูกแจกปลูกกับดินน้ำดินจืดน้ำจืด
เสียบ อ้าวเหรอแล้วขึ้นไหมฮะ
ขึ้นขึ้นได้เหมือนกันมันก็ขึ้นได้เหมือนกันเพราะผมเคยไปอ่านพบในหนังสือว่า
อ้าวขึ้นด้วยเหรอ อ๋อ ครับ
ไม้โกงกลางไม้ทะเลทุกชนิดมันกินน้ำจืดเหมือนกัน
อ๋อ
มันไม่ได้กินน้ำเค็มแต่มันเกิดการกรองในตัวของมันเอง
อ๋อ
เลยผมทดลองมาทดลองผมก็ปลูกได้ครับตอนนี้เรากำลังจะทำให้เป็นไม้ประดับ
ครับ อ๋อ
อ่าทำให้เป็นไม้ประดับเป็นอยู่ตามหน้าโรงแรมอะไรให้เขาดูบ้างนะครับในตอนนี้
อ๋อเหรออ๋อ อ๋ออ๋อสุดยอดเลย
กำลังทำอยู่ ครับ
นะครับก็คือเราจะขายไหมอย่างนี้ขาย
เราเราเราจะทำทดลองขายดูทดลองดู
อ่าจะเห็นได้ว่านะครับท่านผู้ชมครับนะที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี่นี่คืออ่าวปากคอก
ครับ
นะครับที่เราเห็นเขาลิบๆที่เป็นแนวทิวเขาตรงนั้นคืออะไรฮะ
นั่นเป็นเกาะยาวครับนั่นเป็นเกาะยาวครับแต่ในบริเวณอ่าวนี้นะครับ
ตรงนู้นเกาะยาวเนาะอ๋อ อันนี้เกาะยาว
ครับ
นะครับ โห กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยเนาะ
ครับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่อยู่ปากคอกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือทำประมงไหมฮะ
ทำประมงแล้วก็ทำสวน
ทำสวนทำประมงนะครับ
สองอย่างครับ ครับ
เราเจอกุ้งเจอเจอปูมีปูไหม
จูปูกุ้งปูหอยปลาทุก
หอยชักตีน
หอยชัก
ชนิด
บ้านเราที่คือหอยชักตีนเยอะนะ
ตีนนะฮะ อ๋อเหรอฮะอ้าวเหรอ
ครับหอยชักตีน
ในแนวหญ้าทะเลนี่
ที่เป็นขึ้นชื่ออะไร ครับหอยชักตีน
อ๋อคือมาภูเก็ตต้องมากินหอยชักตีนนะพี่แดงนะ
ครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ
ปลาทรายที่เขาชอบอะไรที่
ปลาทราย มีไหมที่นี่
มีเนี่ยเยอะเลยครับ
เหรอที่นี่มีเยอะเลยนะฮะ
อ่าครับ
โอ้โหนะครับเรียกได้ว่าคือถ้าไม่มีกลุ่มเราตั้งตั้งแต่ปีเท่าไหร่พี่สามห้าเอ่อสามห้าต่อยตั้งแต่ปีสามห้าคือถ้าไม่มีกลุ่มเราช่วยกันอนุรักษ์ไว้
นี่เป็นสามห้าครับ ครับ มันผลักดันกันถ้าชาว
วันนี้
ป่านนี้ก็หมดแล้วเนาะ
บ้านไม่ช่วยกันผลักดันมันนี่หมดแล้ว
เออไม่งั้นต้องช่วยกันเนาะ
ครับ เราต้องช่วยกันทุกคนต้องอนุรักษ์ก็ต้องร่วมกันรัก
ต้องช่วยกันนะครับ อืม
ษาทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งร่วมกันนะครับเพราะเราจะได้ใช้ร่วมกัน
ครับ อืม ครับ
ครับ
ลุงต่อยรักถิ่นฐานบ้านเกิดมากแค่ไหน
ผมรักเท่าเท่ากับรักชีวิตผมเลยนะครับและสอนให้ลูกหลานรักถิ่นฐานบ้านเกิดด้วยครับ
อืม อืม รักเหมือนกันนะครับรุ่นตัวน้อยๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่าก็ให้เขาสืบทอดเจตนารมณ์ของเราต่อไป
ครับ
นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทางกลุ่มนะครับอนุรักษ์นะครับทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่งนะครับเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ช่วยกันนะครับทำให้เรามีทะเลท
ครับ
ี่สวยงาม
ครับ
นะครับมีความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์สัตว์น้ำนะครับที่ให้อยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานเนาะคุณต่อยเนาะ
ครับ ครับ
สุดยอดมากขอบพระคุณคุณต่อยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ใหญ่ครับตอนนี้เราอยู่ตรงไหนฮะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรอินทรีย์ครับของหมู่สองตำบลปากคอกครับ
อืม นะครับ ที่ศูนย์นี้เขามีอะไรยังไงเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูนะ
ครับผม
นะครับเรียกได้ว่าที่นี่นะครับพอครั้งแรกที่เรามาถึงนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือโอ้โหต้นไม้เยอะมากนะพี่แดงนะ
ค่ะ
ต้นไม้เยอะมากทำให้รู้สึกสบายใจ
ค่ะ
อารมณ์ดีด้วย
ครับผม
นะครับนี่คือคุณคุณประโยชน์แรกที่เราเห็นนะครับแต่เขาบอกเขามีอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหมพี่แดง
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูเอาโอเคเชิญเลยครับ
ค่ะ
นะครับตอนนี้เราอยู่กับกลุ่มอะไรนะฮะ
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเกษตรอินทรีย์ครับของชลอกาลเกตครับ
อ่า นะครับคือท่านที่อยู่ด้านข้างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
พี่ชะลอนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้โหนะครับเรียกได้ว่าที่นี่ครั้งแรกนะครับที่ผมมาถึงนี้ประทับใจตรงที่เขียวไปหมดเลยพี่ นะครับ
<laughs> คือธรรมชาตินะครับคือพยายามสร้างความสมดุลให้กับธรรมชาตินะครับครับผม
อืม ครับ แล้วนี่ก็คือสมาชิกของกลุ่มเรียนรู้ใช่ไหมฮะ
ครับเป็นสมาชิกของกลุ่มเป็นศูนย์ของกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงกับศิรินทรีย์ครับผม
อืม ที่อยู่ในมือนี่คืออะไรครับพี่
อันนี้คือได้รับรางวัล ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับปีห้าห้า กลุ่มขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่นครับ
อืมเป็นรางวัลสิงห์ทองนะฮะ
รางวัลสิงห์ทองครับผม
โอ้โหนะฮะ
ของพัฒนาชุมชนครับผม
ครับนะครับเรียกได้ว่านี่คือความภาคภูมิใจของเราด้วย
ครับของของชุมชนครับผม
ของของชุมชนเลยนะฮะอ่ะ ตัวกลุ่มเองนะครับหรือศูนย์เรียนรู้เองเนี่ยนะครับเอ่อเราเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปีไหนฮะ
เริ่มก่อตั้งก็ปี
ยังไง
ปีห้าสามห้าสามครับ ห้าสามปีจดทะเบียนก็วันที่สิบแปดมิถุนาปีห้าสามครับจดทะเบียนกลุ่ม
ครับ อืม ครับ
นะครับ
แล้วงานที่เอ่อศูนย์เรียนรู้ช่วยส่งเสริมนะครับต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้าง
งานงานหลักๆที่ที่ของกลุ่มที่ จริงๆกิจกรรมของกลุ่มเยอะนะครับค่อนข้างเยอะมีการ
อืมนะครับเราก็เข้ามาข้างในเพื่อจะมาดูอะไรครับพี่
ถังหมักแก๊สชีวภาพนะครับที่เราผลิตแก๊สหุงต้ม
อ๋อ
ใช้ในครัวเรือนนะครับ
คือโดยปกติเนี่ยถ้าถ้าเราไม่ผลิตเองเราก็ซื้อ
ใช่ครับผม
ซึ่งถ้าเราทำใช้เองนะครับจากขยะเปียกที่เหลือใช้
ครับ
นะครับมันก็ลดต้นทุน
ลดต้นทุนด้วยนะครับ
ในบ้านได้นะครับโอเคครับมาครับ
ครับเอ่อนี่ก็ถังถังหมักแก๊สนะครับอันนี้ก็อ่าที่ใส่เศษอาหารนะครับใส่ใส่เศษอาหารที่เหลือใช้ในครัวเรือนนะครับ
อ่าฮะ ครับอืม อืม
เศษอาหารใส่ได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
ใส่ได้ทุกอย่างหัวปลาขี้ปลาไส้ปลาเศษข้าวอะไรเนี้ยใส่ในถังหมัก
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะ
แล้วพอลงไปข้างในข้างในมันมีอะไรอีก
ข้างในนี้ก็คืออ่า มันมีปกติมันอ่าถ้าเป็นเป็นอ่าจำพวกปุ๋ยคอกนะครับต้องเราต้องผสมน้ำนะครับผสมน้ำปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนน้ำหนึ่งส่วนนะครับแต่นี้ถ้าเป็นเศษอาหารเรามีทั้งน้ำทั้งทั้งเยื่ออยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องผสมเพราะ
อืม ครับ อืมครับ อืม ครับ
เพราะอ่าพออ่า พอเราหมักได้ระยะหนึ่งเนี้ย
ครับ
อ่าเศษอาหารนี่จะย่อยสลายไปเองนะครับกลายเป็นน้ำนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นว่าน้ำตัวนี้เราจะพาทำเป็นปุ๋ยได้อีก
อืม อืม
ผมก็ไม่ได้คือคำนวณว่าเรื่องแก๊สได้ปริมาณเท่าไหร่แต่ว่าถามว่าพอใช้ไหมถ้าครัวเรือนอย่างของผมนี่พอใช้นะครับโดยไม่ต้อง
ครับ เหลือไหม
เหลือ
เหลือด้วย
โดยโดยไม่ต้องไปพึ่งอ่าแก๊สจาก
คือคือแก๊สจากข้างนอกเลย
ไม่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 จำเป็นต้องพึ่งนะฮะ
นะครับ
อยู่ที่ครัวเรือนที่ว่าใช้มากหรือน้อยนะครับอยู่ที่ครัวเรือนนะครับเพราะเศษอาหารที่เรากินเรากินเราทานเข้าไปทุกวันเหลือทุกวัน
อืม อืม เดี๋ยวนะผมผมผมอยากพิสูจน์กลิ่นเพราะว่ากลิ่นของแก๊สที่เราซื้อตามเป็นถังเนี่ยมันจะมีกลิ่นของมัน
ครับผม
อันนี้มีกลิ่นไหม
ไม่มี
ไม่มีกลิ่นเนาะ
ค่ะไม่มีค่ะ
ใช่ไหมพี่เนาะ แล้วพี่แดงนะครับผู้ใหญ่
ค่ะใช่ค่ะ
แปลกเนาะ
มันจะไม่มีกลิ่นนะเพราะว่าที่ไม่มี
เออไม่มีกลิ่น ปกติมันต้องต้องมีกลิ่นแก๊สนะฮะเออ
ครับเอ่อ ตะกี้ผมก็ลืมอธิบายที่ไม่มีกลิ่นแก๊สก็เพราะว่า
อ่าเพราะอะไรเพราะอะไร
อ่าฮะเพราะว่ามันมันมีไส้กรองตัวนี้อยู่
อ๋อคืออันนี้เลยนะฮะ
นะฮะ ตัวนี้คือเป็นตัวกรองกรองกลิ่นนะครับ
อ๋อฮะอันนี้นะฮะ
อ่าตัวนี้มันมีข้างข้างในนี้จะมีขดลวดนะครับขดลวดแบบเอ่อ
ครับ
ฝอยขัดหม้อครับ
อืม
บรรจุเอาไว้จุไอ้บรรจุเอาไว้แล้วก็ตัวนี้เขาทางวิชาการเขาบอกว่าจะกรองกรองกลิ่นเหม็นได้
อ๋อ กองกลิ่นเหม็นได้
ครับผม
อุ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็ไว้ย่างปงย่างปลาได้สบายเลย
ก็คงได้แต่ผมไม่เคยย่าง
<laughs> นะครับเพราะว่าที่ที่เราไม่ย่างปลากันเพราะว่าถ้าย่างปลาจากเตาแก๊สมันจะมีกลิ่นกลิ่นแก๊สเนาะฮะเออ
อืม แต่ผมก็ไม่เคยนะฮะตรงนี้ผมก็ไม่เคยทดลองนะครับ
แล้วฮะ <laughs> นะครับสิ่งที่เราเห็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่พี่ชะลอนะครับแนะนำมาคือจริงๆของพี่ยังมีอีกเยอะเลยนะครับแต่นี่คือส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่เราเห็นเนี่ยเราก็โอ้โหสุดยอดมากนะครับเยี่ยมมากๆเลยนะครับ
ครับผม
เรียกได้ว่าวันนี้นะครับทางลูกบ้านเองเนี่ยนะครับ เอ่อเข้มแข็งขนาดนี้ต้องมีผู้นำที่สุดยอดด้วยนะครับวันนี้ท่านผู้ใหญ่อยากจะฝากอะไรกับในนามตัวแทนของหมู่ที่สองนะครับอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าการทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับทำให้ชาวบ้าน มีความอยู่ดีกินดีแล้วทำให้มีเกิดความรักความสามัคคีในในหมู่บ้าน
อืม อืมนะครับ
นะครับ ครับ
เกิดความปรองดองสามัคคีกัน
ครับ ครับมีการพ้องน้องสามัคคีครับ
นะครับ อืมนะครับ เราแล้วเราจะมีโครงการที่จะพัฒนาอะไรต่อไปเรื่อยๆไหมครับตอนนี้
ครับต้องมีเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทางผู้ใหญ่เองนะครับ ก็พร้อมนะครับที่จะสนับสนุนหน่วยงานต่างๆ ที่จะเข้ามาส่งเสริมตรงนี้ด้วย
ครับ
เดี๋ยวสำหรับโอกาสหน้านะครับ เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปพบกับชุมชนหมู่บ้านไหนตำบลอะไรนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับสำหรับรายการพัฒนาชุมชน วันนี้ผมและพี่ๆน้องๆนะครับ ชาวหมู่ที่สองตำบลปากคอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เกิดจากความจัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำ กลายเป็นขุมทองคำนำธงไตรรงค์พัดสะบัดไกล โอท็อป โอท็อปโอโอท็อป โอ ท็อป โอท็อปโอโอโอท็อป